อยากให้สำหรับใครครับ แล้วลองตอบพร้อมกันดังๆได้ไหม อะไรนะ เบาไป สำหรับอะไรนะ โอเค ทุกคนตอบแทนผมละ
ทำไมมันสำหรับคุณแล้วมันทำไม
ก็เป็นจุดนัดพบในระยะเวลา ห้า ปีไงฮะ
อ่า ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนออกไปเดินทางด้วยกัน ทำไม ทำไม คาดหวังอะไร คาดหวังอะไร ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง วันนี้คุณยังได้เติมเราสองคนอีกเยอะเลยนะครับผม
อันนี้มันเพิ่งจะเพิ่งแค่เริ่มต้นไง เออ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทาง ขอให้ทุกคนเช็คสัมภาระให้เรียบร้อย คาดเข็มขัดนิรภัย และออกเดินทางไปกับพวกเรานะครับ Let's go!